นี่
ลุ้นกันครับพี่อุทิศเกมยกที่1นะครับ
ถือว่าเป็นทีมงานฮักแพงทั้งสองฝั่งนะนี่ทีมงานนี่ฮักแก่นกันแต่ว่านักมวยตีกัน
โอ้ มาเลยครับ
ไม่เป็นไรเกมกีฬาก็คือเกมกีฬามีไปกับ 6,000
ก็ทำนองเดียวกันกับคัดไก่ครับคัดไก่ว่างั้นเถอะ
ดูครับเพชรวังนองครับแดงครับทีมงานป๋าอ้น สอนำสิงห์นะครับ ทีมงานมงคลสาวอุบลครับ
อยู่โซนอำเภอเมืองปากห้วยวังนองเหมือนกัน
วันนี้ก็อิจฉาอาจารย์ทีเด็ดสายธนูนะพี่อุทิศ
โอ้ได้ออเดิร์ฟไปแล้วคุณรุ่งเอ๋ย
โอ้ รับทิปจากมาดามไปแล้ว
เดี๋ยวไม่นานมาดามจะมาติ๊บโคศกอยู่
โอ้เดี๋ยวก็คงถึงคิวโฆษกแล้วครับ
ขอบคุณท่านมาดามเป็ดด้วยนะคะให้กำลังใจลูกหลานเรานะคะ
มาดามใจดีอยู่แล้วครับนี่ทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดก็ต้องแยกครับอาจารย์ทีเด็ดสายธนู
5 ยกนะ5 ยกนะ 6,000
แดงนี่เพชรวังนองครับทีมงานโปรโมเตอร์วันที่16ครับ ส่วนน้ำเงินนี่ดอกไม้จันทร์ครับโอ้เป็นดอกไม้ที่ ก็ถือว่า วาระสุดท้ายครับต้องได้ทุกคนครับ
เกียรติชูไทยด้วยนะทีมงานโปรโมเตอร์วันที่16เหมือนกัน
เอาละครับ
แต่นักมวย
เพชรวังนองวิ่งใส่ครับตีเข่าเพชรวังนองแม่
เกมกีฬา
ดูแล้วน้ำเงินเนี่ยสูงยาวกว่านะรุ่งภูทร แต่ว่าดูอาวุธมวยของเพชรวังนองครับแกเดินใส่ตลอดเลยทีเดียว
โอ้เอาคล้องแล้วครับแม่สับด้วยศอกครับเพชรวังนอง
ดอกไม้จันทร์ว่ายังไงดอกไม้จันทร์
วันนี้น้ำเงินนี่มีท่านผู้กองอุทิศสาลีงามนะคะมาลุ้นมาเชียร์ด้วยนะ
เอาละครับดอกไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์ไม่ใช่ดอกไม้จันทร์สันติอุบลนะนี่คนละคนนะนี่
คนละดอกคนละดอก
คนละดอกคนละคนเอ้าดูครับ
แกโอนเอ็นไปมาพี่อุทิศดอกไม้จันทร์
แกโดน
แม่คล้ายๆดอกไม้ที่ ลู่ลมประมาณนี้ครับ
ลมมันแรงค่ะช่วงนี้บนเวทีลมแรง พักก่อนค่ะ5 ยกนะนี่5 ยกนะ แล้วแต่ความประสงค์ของท่านนะคะส่วนคู่ต่อไปเพชรดำมา 2,000 ยอดเรมอนค่ะแจ้งยอดแล้วก็ขึ้นไปรอเลยค่ะต่อจากนั้นคู่4คู่5มาหรือยัง แจ้งด้วยนะคะคู่4คู่5คู่6เป็นใครนะคะ แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะคู่นำของเรานี่รถบัสจะเจอเพชรกองปราบนี่ แล้วก็ หนุ่มผมแดงเจอก้องเพชร หนุ่มผมแดงนะวันนี้จะเจอกับก้องเพชรนะ
วันนี้ก็อากาศดีครับไม่หนาวไม่ร้อนครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศตรงนี้กับท่านกำนันพงษ์พัฒน์พันกว้างนะครับ ผู้นำครับฝ่ายปกครองผู้มีวิสัยทัศน์ ในการพัฒนาสร้างบ้านแปลงเมืองของเราครับศาลปู่ตาเป็นที่สักการะบูชาเคารพเป็น หลักชัยหลักเมืองของพี่น้องตำบลขามใหญ่ครับท่านก็ จะบูรณะให้สวยงามนะครับ พัฒนาให้ เป็นที่ควรแก่การสักการะบูชาครับ
โอ้ตอนนี้แฟนๆก็เริ่มจะหนาตานะครับ
ขนาดคู่หนึ่งคู่สองนะคุณรุ่งเอ๋ย
วันนี้ก็เป็นรายการการกุศลนะครับ
โอ้ต้อนรับต้อนรับค่ะพี่น้องค่ะ
เอาว่ากันต่อเกมยกสองครับ แดงนี่เพชรวังนอง
ดูเหมือนว่าเพชร
สอ หนามสิงห์
ดูเหมือนว่าเพชรวังนองนี่แกเปิดเกมก่อนเลยนะรุ่งภูธร
ส่วนทะเลาะอยู่แล้วครับ5 ยก
อ้าวดอกไม้จันทร์
โอ้โห ถลาลมอีกแล้วดอกไม้จันทร์ครับ
ต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์แล้วครับดอกไม้จันทร์ มารับอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องคืนด้วยครับ
ดอกไม้จันทร์มีพี่สมไทยธินพัฒน์ครับติวเข้มอยู่ฝั่งมุมน้ำเงิน
วันนี้ได้เปรียบสรีระด้วยนะครับ
แต่หัวใจไม่ทราบว่าหัวใจจะได้เปรียบไหม
จังหวะ ดูครับสายไป
คู่นี้เงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม
เพชรวังนองเอ้าเพชรวังนองโอ้โหต่อย
โอ้
แกเห็น
แบบนี้สงสัยพี่ไทยเล่นพม่าหัวต่ำแล้วแบบนี้พม่าหัวต่ำแล้ว
แกเห็นหมัดไม่ได้นะดิลุงภูธรไม่ชอบหมัดนะดิ
ตอนนี้ยังใช้ความยาวไม่เป็นประโยชน์ครับดอกไม้จันทร์เอาโดนแข้งซ้ายไปอีกทีนึงซ้ายไปอีก
ครับเอ้าโห เพชรวังนอง
คืนไหม โอ้ยัดไปอีก
เพ ชรวังนองเพชรวังนองเอ้าเตะซ้ายต่อยซ้ายโต้เข่าโดนนับแล้วครับโอ้้ดอกไม้จันทร์
เอา โอ
โอ
เรียบร้อ้ยแล้วครับ ดอกไม้จันทร์เสร็จที่หน้าบ้านตัวเองเลยครับ
1 2 3 4 5